ปิ๊งจะมายืนยันกับเพื่อนๆค่ะ ว่าคนที่โชคดีมากที่สุดในยุคนี้ค่ะ ก็คือคนรุ่นใหม่ คือคนที่เกิดมาในโลกแห่งยุคเทคโนโลยีหรือว่ายุคอินเทอร์เน็ตแบบนี้ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะคุณต้องรู้ว่าคนสมัยก่อนกว่าเขาจะประสบความสำเร็จ กว่าเขาจะร่ำรวยขึ้นมาได้ใช่ไหมคะ เขาจะต้องอาศัยเงินลงทุนก้อนหนาก้อนใหญ่มากๆ อย่างเศรษฐีอย่างเจ้าสัวในเมืองไทยของเราหลาย ๆ ท่านที่ทุกคนเองก็คงรู้จักนะคะ ก็คือกว่าเขาจะมีธุรกิจได้ กว่าเขาจะทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เขาต้องใช้เงินทุนมหาศาลในการไปสร้างโรงงานนะคะ ในการทำธุรกิจของเขาต้องมีต้นทุนมหาศาล แต่ในทางกลับกันค่ะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่คุณเกิดมาในยุคนี้ค่ะ คุณคือคนที่โชคดีที่สุดค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะคุณมีอินเทอร์เน็ตค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะคุณมีสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าการสมัยก่อนนะคะ การทำธุรกิจนะ ในเรื่องของการกว่าที่จะไปใช้สื่อต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะลงโฆษณาขายสินค้านะคะ หรือทำการตลาดผ่านสื่อโซเชียลมีเดียใดๆ สมัยก่อนมันแพงมากเพื่อนๆนึกออกไหมคะ คือสมมติว่าอย่างคุณอยากลงโฆษณาทีวีนะคะ คุณรู้ไหมว่าโฆษณาทีวีแค่ไม่ถึง1นาทีเนี่ยนะคะ ไม่กี่วินาทีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ และในทางกลับกันค่ะวันนี้ถ้าใครนะคะที่ทำธุรกิจมาแล้วนะคะ แล้วมันพูดถึงการยิง ad นะคะ มีการพูดถึงการยิง ad ที่บอกว่าค่า ad นั้นแพงขึ้น แต่คุณรู้หรือไม่คะว่าการยิง ad ในปัจจุบันนี้นะคะที่ยิงผ่าน Facebook นะคะ ค่า ad ยังถูกมากมายถูกมหาศาลมากกว่าการไปลงโฆษณาผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆทางทีวี และแบบนี้คุณรู้หรือยังคะว่าเพื่อนๆค่ะ คุณค่ะ เกิดมาในยุคที่โชคดีมากที่สุด มั่งคั่งร่ำรวยได้ง่ายที่สุดในยุคนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครที่ยังไม่รู้ตัวปิ๊งจะมาแจกคีย์ทองคำค่ะ คือมหาเศรษฐีและคนสำเร็จร่ำรวยทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะ เขามีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ และต้องเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจแห่งโลกยุคใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันนะคะ ใคร ที่มีธุรกิจออฟไลน์อยู่แล้ว ขอให้คุณทำความเข้าใจค่ะว่าออฟไลน์กับออนไลน์โอเคไหมนะคะออฟไลน์คือธุรกิจที่เป็นธุรกิจแบบโลกเดิมๆที่เราไปทำหน้าร้านกันนั่นแหละนะคะ ค้าขายกันแบบต้องมีร้านนะคะ ต้องมีการทำหน้าร้าน เมื่อวันเวลาผ่านมาค่ะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างค่ะพฤติกรรมของผู้บริโภคเข้ามาอยู่ในช่องทางออนไลน์นะคะ คือช้อปปิ้งหรือว่าซื้อสินค้าซื้อบริการออนไลน์ คุณต้องดูพฤติกรรมของมนุษย์ในปัจจุบันที่ คุณสังเกตสิคะว่าทุกวันนี้แทบจะไม่อยากออกจากบ้านกันแล้ว จริงไม่จริงนี่ key แพงมากสำหรับใครที่ทำธุรกิจคุณต้องฟังนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะใครที่อยู่ออฟไลน์ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเรียนรู้ช่องทางของออนไลน์นะคะ ออนไลน์เริ่มต้นได้ง่ายๆ ถ้าคุณรู้นะคะ และมันทวีคูณพลังทวีคูณในการทำธุรกิจของคุณ ได้อย่างประหยัดต้นทุนและทำให้ธุรกิจของคุณมีกำไรมหาศาลได้ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมติดตามเพจ Facebook ของปิ๊งเอาไว้นะคะ ครูปิ๊ง The Princess of Lean Business นะคะ หรือว่า TikTok ช่องครูปิ๊งทีวี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกดหัวใจให้กันด้วย และหากเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมค่ะที่อยากสอบถาม ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ทุกช่องทาง และปิ๊งจะมาทำคลิปตอบคำถามให้กับเพื่อนๆผ่านช่องทางแบบนี้ สังคมแห่งรับกับครูปิ๊งค่ะ Princess Lean of Business แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ